สวัสดีค่ะพี่ยง เรารู้จักกันมานานแล้ว แต่เวลามันเหลือน้อยนิดเดียว พี่หยงจะไปอยู่กับครอบครัว แล้ว ลูกขออวยพรให้พี่หยงและครอบครัวมีความสุข แล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะพยายามจำในสิ่งที่ดีๆของพี่หยงไว้เป็นแบบอย่าง จะไม่ลืมเลยค่ะ พี่หยงขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะพี่ยง ก็ เนื่องในโอกาสที่พี่ยง จะจากพวกเราไปแล้ว <laughs> ก็ รู้สึกแบบว่า เสียใจนิดใจหายนิดๆนะคะ แต่ว่ายังไงก็ ขอพี่ยงกลับมาเยี่ยมเรามั่งนะคะ แล้วก็พี่ยงอยากจะบอกพี่ยงว่าพี่ยงเป็นหัวหน้าที่ดีของพวกเราเสมอมาเลย แล้วก็ดูแลเด็กดื้อๆทุกคน แล้วก็ให้ความรักแล้วก็ ให้การอภัยพวกเราทุกอย่างเลยไม่ว่าเราจะดื้อไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็รักพี่ยงนะคะ ขอให้พี่ยงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีค่ะสลังเฮโย
พี่หยงคะสวัสดีค่ะอ้อนะคะ <laughs> พี่หยงอยู่รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นหนูเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันนี้มีโอกาสดีค่ะได้เปิดเผยความในใจที่มีต่อพี่หยงมานานนะคะอ้อย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 8-9 ปีแล้วค่ะก็เป็นลูกน้องพี่หยงเลยพี่หยงเป็นหัวหน้าที่ดีมากอ่ะไม่รู้จะพูดคำไหนอะค่ะคือปรึกษาได้ทุกเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินแม้แต่เรื่องความรักอย่างที่เคยพูดไปอันนี้ก็พูดหลายครั้งแล้วอะค่ะพี่หยงก็ให้คำปรึกษาที่ดีมาโดยตลอด สำหรับวันนี้ค่ะเป็นเนื่องในวันโอกาสดีมากและที่สำคัญวันนี้หนูอยู่เวร 2 ทุ่มนะคะวันที่เขาจัดงานกันเนี่ยค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะกลับไปทันไหมไปบ้านพี่จูเลียทันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ใจหนูอยู่ที่นี่แล้วอะค่ะอยู่ที่งานนี้นะคะอยากจะไปร้องเพลงให้พี่หยงสักเพลงนะคะไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าต้องถามคู่เวรก่อนค่ะน้องปุ้ยนี่ทำการบ้านมาดี <laughs> ก็จากนี้ไปพี่หยงจะไม่อยู่กับพวกเราแล้วหมายถึงว่าทำงานที่นี่นะคะพี่หยงต้องเกษียณไปทำหน้าที่ของพี่หยงอะเนาะเป็นภรรยาที่ดีให้กับพี่เนียนเป็นคุณยายที่ดีให้กับหลานๆน่ารักทั้งหลายนะคะก็ขอให้พี่หยงมีความสุขมากๆกับสิ่งที่พี่หยงจะออกไปทำนะจากวันนี้ไปอะนะคะว่างๆก็อยากให้พี่หยงแวะเวียนมาเยี่ยมพวกเราบ้างที่โรงพยาบาลนะคะยินดีต้อนรับเสมอค่ะและที่สำคัญอยากให้พี่หยงรักษาสุขภาพนะคะ ให้ดีนะคะไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้มาค่ะที่โรงพยาบาลจะแวะเวียนมาก็แค่มาเยี่ยมเยียนพวกหนูก็พออย่าได้มาหามดหาหมอนะคะขอให้พี่หยงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักของพวกเราทุกคนตลอดไปไม่ว่าพี่หยงจะอยู่ที่นี่กับพวกเราหรือไม่หรือจะออกไปอยู่ที่บ้านก็แล้วแต่นะคะรักพี่หยงค่ะอ้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หยงนุ่นนะคะ ก็เป็นเวลา 3 ปีแล้วนะคะ ที่เราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็ร่วมงานกันนะคะ นุ่นก็อยากจะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่พี่หยงเคยทำให้นุ่นทุกคำสั่งสอนที่พี่หยงเคยสอนนุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆโอกาสที่พี่หยงเคยให้นุ่นนะคะ นุ่นก็ภูมิใจและก็ซาบซึ้งมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่หยงนะคะ แล้วก็มีหัวหน้าที่ดีอย่างพี่หยงนะคะ <laughs> ก็ นุ่นก็คงไม่มีคำพูด คำใดนะคะ ที่จะมีค่าและก็ มีความหมายมากเท่ากับความรู้สึกที่เรามีให้กันนะคะ นุ่นรักพี่หยงนะคะ ถ้า วันหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้มีโอกาสมา ร่วมงานกันนะคะ นุ่นก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ยง ดีใจจังเลยที่พี่ยง เดี๋ยว ก็ รู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยที่พี่หยงจะต้องจากไปอะไรอย่างเงี้ยพี่หยงน่ารักมากพี่หยง ให้โอกาสปุ้ยเสมอ ก็เลยแบบไม่รู้จะตอบแทนพี่หยงยังไงอะค่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่อยากให้พี่หยงไปอยากให้พี่หยงอยู่กับพวกเรานานๆเป็น ร่มโพล่มไทรของเราตลอดไปอะค่ะพี่ยง ปุ้ยแบบ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่หยงมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสปุ้ยในครั้งนี้และขอบคุณพี่หยงที่คอยกระตุ้นปุ้ยตลอดเวลาเลยค่ะให้ความช่วยเหลือตลอดค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ยง
สวัสดีค่ะ นกนะคะ น้องเล็กสุดของแผนกลูกค้าสัมพันธ์ พี่หยงเหรอคะ ถ้านกนึกถึงพี่หยง นกต้องนึกถึงพริกไทย เม็ดเล็ก เผ็ด รอบรู้อบอุ่น นกทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่นกประทับใจมากในชีวิตการทำงานของนก คือการได้เป็นลูกเป็นน้องของพี่หยง คำว่าลูกน้องของพี่หยงพูดได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ เพราะพี่หยงดูแลพวกเราแบบแม่ดูแลลูก พี่ดูแลน้อง พี่หยงสอนทุกๆเรื่อง เช่นเรื่องงานถ้ามีการผิดพลาด พี่หยงไม่ให้โทษคนอื่น ให้มองที่ตัวเราก่อนค่ะ หลายเรื่องราวในสิ่งดีๆที่นกได้จากพี่หยง นกไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ค่ะ แต่นกจะเก็บไว้ในความทรงจำและจะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ นกขอให้พี่หยงมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นกรักและเคารพพี่หยงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่หยง ก็ ความในใจก็คือรู้จักกันมานานบางทีแบบว่าอาจจะดุบ้างหรือว่าอาจจะไม่มีนู่นมีนี่บ้างแต่ยังไงก็ยังรักพี่หยงเหมือนเดิม รักตลอดไปแล้วก็ขอให้พี่หยง ประสบความสำเร็จ ในช่วง หลังจากนี้ไปที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเกษียณไปก็คงแบบพี่หยงก็คงมีชีวิตที่แบบสบายขึ้นไม่วุ่นวายแล้วก็ ขออวยพรให้พี่หยง สุขภาพแข็งแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงมาก่อนถึงจะทำอย่างอื่นได้ใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ยงรู้สึกใจหายจริงๆค่ะเมื่อรู้ว่าสิ้นเดือนเมษายนนี้พี่หยงจะไม่ได้มาใช้ชีวิตการทำงานร่วมกับพวกเราแล้ว แต่ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ยงรู้สึกว่าเป็นการจัดเตรียมจัดสรรที่มาจากพระองค์จริงๆที่เรานั้นได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตในการทำงานร่วมกันสิ่งหนึ่งนะคะที่รู้สึกประทับใจพี่หยงจริงๆแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่รู้สึกประทับใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรอบรู้นะคะที่พี่หยงนั้นจะสอนให้พวกเรารู้ทุกๆเรื่องว่าเราเป็นลูกค้าสัมพันธ์หรือเราทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยเราต้องรู้ในทุกๆเรื่องที่คนอื่นเขาไม่รู้หรือคนอื่นเขารู้เราก็ต้องรู้มากกว่านะคะสิ่งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจพี่หยงมากๆนั่นก็คือเรื่องของความอดทนค่ะพี่หยงอดทนกับพวกเราทุกๆคนโดยเฉพาะตู้เองนะคะที่บางครั้งดื้อกับพี่หยงบางครั้งพูดจาไม่ไพเราะกับพี่หยงเลยนะคะตู้ก็ต้องขอ กราบขอโทษพี่หยงมาณที่นี้ด้วยขอพี่หยงให้อภัยตุ๊แล้วก็น้องๆทุกๆคนด้วยนะคะเชื่อค่ะว่าพี่หยงไม่เคยจดจำความผิดของพวกเราอยู่แล้วพี่หยงให้อภัยพี่หยงเป็นเสมือนแม่ของพวกเราค่ะที่หลายๆครั้งหลายๆคนเลยนะคะที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่หยงเป็นแม่เป็นพี่ที่ใจดีมากๆนะคะเพราะว่าพี่หยงเองเนี่ยหลายครั้งโดนพวกเราแบบไงอะเหวี่ยงบ้างอะไรบ้างแต่พี่หยงก็รักพวกเราหวังดีแล้วก็สอนพวกเราด้วยคำพูดจาที่สุภาพไพเราะอยู่เสมอค่ะรู้สึก ซาบซึ้งในความเมตตาของพี่หยงที่มีต่อพวกเราทุกๆคนนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะดูแลพี่หยงนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะเมื่อเราอายุมากขึ้นแต่พี่หยงไม่ได้หมายความว่าพี่หยงจะแก่ไปมากมายนะคะพี่หยงก็ยังเป็นคนที่สดใสอยู่เสมอสำหรับพวกเรานะคะแต่เป็นห่วงค่ะในเรื่องของสุขภาพร่างกายของพี่หยงก็ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพระพรนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของพี่หยงเสมอไปรวมถึงพี่เนียนแล้วก็ครอบครัวทุกๆคนด้วยนะคะที่เห็นการปกป้องคุ้มครองในการดำเนินชีวิตหลังจากที่เกษียณอายุไปแล้วค่ะและขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะดูแลพี่หยงอวยพระพรในทุกๆเรื่องทุกๆด้านที่พี่หยงตั้งเป้าไว้ในชีวิตต่อๆไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่หยงอีกทีนึงนะคะ ก็คือว่าพวกเรารักแล้วก็เคารพและรู้สึกผูกพันกับพี่หยงเสมอไปและจะตลอดไปด้วยนะคะ เราทั้งหลายยังคงรักแล้วก็คิดถึงพี่หยงเสมอนะคะ หากพี่หยงมีเวลาว่างแวะมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ ถ้าพวกเรารวมตัวกันได้หรือต่างคนต่างไปนะคะ เราจะไปหาพี่หยงไปเยี่ยมที่ภาคใต้นะคะ ไปดูกิจการของพี่หยงที่พี่หยงสร้างมากับมือ เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรกิจการงานของพี่หยงในทุกๆด้านจริงๆค่ะ รักและคิดถึงพี่หยงเสมอนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี พวกเราจะรักและจดจำพี่หยงเสมอไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่หยง